สบายดีทุกคนนี่คือตลาดระหว่างทางนะ จากเมืองปากซันแขวง Bolikhamxay เนาะไปสู่ที่อ่าเสียงขว้างนะถึงว่าอยู่จุดนี้ก็จะมีค่ายเนาะจะเป็นอ่าผลปลูกของชาวบ้านเนาะมีหลายๆอย่างเลยช่วงนี้จะมีมักอึเอ่อหน่วยบางใหญ่นะนี่เนาะมักอึเนาะไปเฮ็ดน้ำว่านเนาะไปนึ่งกินเนาะแซ่บจะมีมันด้างแดนี่นะมีหัวบัวกระเทียมนี่นะกระเทียมแห้งนะใบดีอันนี้มักอึเนาะขายเป็นหน่วยมันเป็นกิโลวะเนี่ยมักอึ
ขายเป็นกิโล
กิโลเท่าไหร่นะ
กิโลหนึ่งสิบห้าพัน
โอ้กิโลหนึ่งสิบห้าพันนี่มีขิงพร้อมนั้นนี่นะมีขิงมีมันเนาะมันด่างอ่าอ๋อนี่นะมักอึเนาะสุดยอดนะเป็นนึ่งเฮ็ดเอ่อน้ำว่านเนาะแซ่บอันนี้เป็นขิงนะนี่ขิงอ่อนเป็นผลปลูกของชาวบ้านในช่วงนี้เนาะกระเทียมหัวบัวอันนี้มันด่างนะนี่มันด่างมีเผือกได้นะนี่มันเผาอันนี้ในถั่วดินเลยนะนี่ถั่วดินถั่วดินขิงอ่อนนะขิงอ่อนเออมีเผือกเนาะมักแคนก็มีที่ว่าอยู่ทางเหนือเนี่ยมันจะมีมักแคนนะนี่นะกระเทียมหัวกระเทียมนะอืมอันนี้มักอึเนาะสะอ่อนมักอึลายๆเนาะ
ซื้อตัวนี้แม่งงาม
เดี๋ยว <laughs> มักอึมักโตนเนาะ
ซื้อตัวนี้งาม
อ่าเพิ่นแนะนำให้ซื้อมีเห็นมันก็มักตาวเลยเนาะอันนี้มักอึเนาะนี่อ่าเนาะมีมักลายเนาะกระเทียมมักอึมีขิงมีเผือกมีมันนะอันนี้นะอันนี้ก็มักอึนะมันอึมันเผามันแก้วโอ้อันนี้เป็นยังเนี่ย
ยอดขาว
ยอดตาวว้าวใหญ่แท้เนาะโอ้โหยอดนะไปแกงแล้วเนี่ยเนาะแกงใส่กระดูกหมูเนี่ยสุดยอดนะ <laughs> ເອີ ໃຫຍ່ໃຫຍ່ວະ
เร็ว
โอ้หักซ้ำ
ก็ไปย่างแม่มาจากนี่ใส่ใส่ถุงยางเลย
โอ้ หักนะอ่อน ขายเนาะได้บ่เนี่ยนะอันหนึ่ง
สองแสนห้า
กินได้สามครอบครัวเนาะ <laughs> ใหญ่เด้อแกงบ่ใหญ่หนึ่งนะสามครอบครัวต่อแห้งเนี่ยนะ
นั้นมามาใส่
สาวคนอันนี้นะอันนี้เพิ่นปอกเพิ่นเอาแล้วนะมีโตเพิ่นยังบ่ปอกเลยเนาะซอกกินยากกันเนาะยอดต่าวเนาะจะออกหวานๆหน่อยหนึ่งนะไอ้นี่ซาเลมีนี่เนาะหมากไม้ตามฤดูกาลเนาะมะอื้อเนาะที่เห็นมีหลายเลยเนาะมะอื้อเอออันนี้ยังนี่มันนั่นนี่เนาะมีเผือกเนาะเผือกเผือกมีมันมักแตงก็มีมีขิงเนาะช่วงนี้มีขิงมีมันนะเพิ่นก็จะขายอยู่นี่ตลอดนะตลาดนี่นะก็จะเอาอาหารมากินแบบบานๆนะมาขายนะ เป็นพืชผักนะหรือว่าหมากไม้ตามฤดูกาลนะเออนะสุดยอดเลย
แม่มันลูกเอ็ดนะ
เออ
เอาตรงนี้ออกมันบ่หนัก
<laughs> สะอ่อนเนาะ
เดี๋ยวออกมาได้
เอ้เอาออกรถตัวหัน
ยอดเต่าเคยกินอยู่นะยอดเต่านี่แซ่บนะ
要那几我一说我个，要去都有大要去我说我个单头呢。
หลายๆอย่างอยู่นะเห็นมียังมีน้ำอ้อยด้วยเนาะมีงา มีน้ำอ้อยนี่นะมะเขือแห้งก็มีเนาะกระเทียม
ใช่
นะ
จังนะฮะ
นะมีน้ำอ้อยมะกล้วยก็มีนะมะกล้วยน้ำอ้อยมะเผ็ดแห้งเนาะมีหลายเนาะนี่นะอันนี้มะเผ็ดแห้งมะเผ็ดแห้งน้ำอ้อยมักงาโอ้อันนี้มะคอนะนี่มะกอเนาะแม่นมะคอมะกอมะแกงเลยนะเนี่ยมันใส่ใส่ถุงนี่นี่นะน้ำอ้อยนะสะอ่อนนะน้ำอ้อยเอ้นะสะอ่อนมักอึยอนะนี่เนาะกายเลยนี่ไปประมาณนึงก็จะเป็นไปที่เอ่อทาทาซี่นะจากทาซี่ขึ้นไปก็จะไปที่เมืองคูนนะแขวงเสียงเมืองคูนเนาะแขวงเสียงขวางนะ นะ ยอดเลยนะตลาดนะ มักอึ เห็นมีมักอึเนาะหลายนะ ส่วนหลายจะเป็นช่วงท้ายอาทิตย์เนาะจะมีผู้คนเนาะเดินทาง มาแวะซื้อ อาหารการกินอยู่นี่นะ มันมาซื้อยอดเต่า <laughs> ไปได้วะเนี่ย <laughs> ตัวแห้งเนาะ โอ้ซื้อซ่องอันวะเนี่ย อ่า ซอกกินยาเลยเนาะเนี่ย ยอดเต่าเนาะไปเลยเนี่ย <laughs> สุดยอดเนาะยอดเต่าไปแกงเนาะ แกงสุ่มกัน แกงใส่กระดูกหมูเนาะ แซ่บนะ นี่นะก็จะเป็นอีกหนึ่งตลาดเนาะอยู่ เส้นทางนี่เนาะ ระหว่างปากซันเนาะแขวง Bolikhamxay เนาะไปสู่ที่ อ่าทาซี่ แล้วก็ไปที่ เมืองคูนเนาะแขวงเสียงขวาง สามารถมาแวะสมซื้ออุดหนุนเพิ่นได้เนาะมีหลายๆอย่างอยู่ จะเป็นพืชผักมากมายตามฤดูกาลเนาะ แล้วก็อาหารการกินแบบบ้านๆนะ ก็โอเคนะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้นะไม่เพียงแต่เท่านี้ก็แล้วกัน ขอขอบใจทุกๆท่านทุกคนเนาะที่ เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี
那干了伢有。